รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราพามาที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะสำหรับแฟนรายการที่ชอบทานมะเขือเทศเชอรี่หรือมะเขือเทศลูกเล็กๆแบบนี้นะคะวันนี้ต้องติดตามจอทีวีให้แน่นเลยค่ะเพราะเราพามาที่ฟาร์มแตะขอบฟ้าค่ะที่นี่เป็นแปลงเกษตรต้นแบบแล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะคะข้างในจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ปิยะแล้วค่ะเจ้าของฟาร์มแตะขอบฟ้าสวัสดีค่ะพี่ปิยะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยเราอยากรู้ถึงที่มาที่ไปแล้วก็จุดเริ่มต้นของฟาร์มที่นี่อะค่ะอย่างแรกเลยคือหลายคนคุณผู้ชมอาจจะอยากรู้นะว่าแตะขอบฟ้าทำไมถึงเป็นชื่อของฟาร์มนี้ได้ค่ะ
อืมครับ ก็อ่าขอแนะนำตัวกันนะครับ ผมชื่อปิยะกิจประสงค์นะครับ ก็
ค่ะ
จบการศึกษาคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนที่นครปฐมครับ ก็อ่าคือก่อนก่อนที่จะทำฟาร์มต้องบอกกันว่าเราก็ไม่ได้คิดอยากจะเป็นเกษตรกร ถึงจะเราจะเรียนเกษตรมา แต่เราก็ไม่ได้คิดอยากจะจะเป็นเกษตรกร
อืม
คือเราก็อยากทำงานอ่าในหน่วยงานรัฐบาลหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็แต่คือมันไม่ได้มีโอกาสตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็คือเราได้มีโอกาสทำงานอ่าของเอกชนประมาณห้าหกปีแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ
อือฮึ
เราก็เลยเออตัดสินใจกลับมาทำการเกษตร แล้วเราก็คิดว่าการกลับมาของเราเนี่ยถ้าเราจะทำการเกษตรเราจะทำยังไง เพราะว่าด้วยตัวพื้นที่บ้านของเราเองเนี่ยมีแค่สามงาน
อืม
ถ้าเราทำการเกษตรเนี่ยเราจะทำยังไง ก็เลยคิดว่าเออถ้าเราทำโรงเรือน
ค่ะ
และปลูกพืชในโรงเรือนแล้วมันสามารถสร้างมูลค่าได้อะไรเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งคืออ่าในโรงเรือนเนี้ยบางทีผู้บริโภคเห็นโรงเรือนความมั่นใจสำหรับผู้บริโภคอ่ะอ่ามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจอ่ามาสร้างโรงเรือนปลูกผัก
อือฮึ
เราเราเริ่มเข้ามาทำการเกษตรอ่าปลายปีห้าหกครับ
ค่ะ
ก็ปีนี้ก็ปีที่สิบเอ็ดแล้วอย่างเงี้ยคือ
อืม
อย่างพืชแรกที่เราปลูกคือเป็นมะเขือเทศเชอรี่
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงปลูกมะเขือเทศเชอรี่
อืม
คือตอนนั้นอ่าปีห้าหก
ค่ะ
มะเขือเทศเชอรี่ในโรงเรือนแทบจะไม่มีใครปลูกในสุพรรณบุรีอะไรเงี้ยเราคิดว่า
อืม
การเริ่มต้นก่อนเป็นอะไรที่น่าจะได้เปรียบ แต่อาจจะยากหน่อยในการหาตลาดอะไรเงี้ยแต่คือไม่น่าเกินความสามารถ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมะเขือเทศเชอรี่เป็นอ่าเอาจริงผมเรียกเป็นผลไม้นะครับไม่ได้เรียกเป็นผัก
อ่า ค่ะ
เอาเป็นผลไม้ที่อ่ามีประโยชน์เยอะมากแต่คนไทยไม่ค่อยกิน
อืม
เราจะทำยังไงให้มะเขือเทศคนไทยกิน แล้วสามารถได้ประโยชน์จากมะเขือเทศด้วยอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่มาที่เรามาปลูกอ่ามะเขือเทศเชอรี่ แล้ว
อือฮึ
ถามว่าที่มาของฟาร์มแตะขอบฟ้าคืออะไร
ค่ะ
คือตอนที่เราทำฟาร์มติปีห้าหกเราก็ยังไม่มีชื่อฟาร์ม
อืม
จนมากระทั่งน่าจะประมาณปีห้าแปดห้าเก้าที่เราตั้งชื่อเป็นฟาร์มฟาร์มแตะขอบฟ้าก็คือมีรายการรายการหนึ่งนะครับก็คืออ่าไปไปลงหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยครับก็
อืม
อ่าแล้วน้องน้องในกลุ่มผมก็คือกลุ่มของผมคือกลุ่มเกษตรเฟสฟิน ก็คือน้องในกลุ่มบอกว่าเออปิยะแตะขอบฟ้านะเราไม่รู้หรอกว่าปิยะแตะขอบฟ้าคืออะไรแต่เรามองว่าเออมันเป็นความหมายที่ดีนะ
ค่ะ อืม อืม
พอหลังจากนั้นเออนอกรอบเราก็ไปถามน้องว่าไอ้แตะขอบฟ้ามันมาจากอะไร
ค่ะ
น้องเขาก็วงที่รองเท้าที่ผมใส่
อ่า
<laughs> รองเท้าที่ผมใส่คือเออมันมันผมใส่รองเท้าแตะช้างดาว
ค่ะ
ขอบสีฟ้า
อ๋อ
มันก็เลยเป็นที่มาของฟาร์มแตะขอบฟ้า
ค่ะ
แล้วอันนี้คือมันเป็นเป็นประเด็นที่หนึ่งที่ที่เรามองเออมันมันมันถูกจริงๆ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่อะเราก็จะใส่รองเท้าแตะเนี่ยเข้าฟาร์มทำงานในฟาร์ม
อืม
แล้วประเด็นที่สองผมมองว่าการแตะขอบฟ้ามันเหมือนการมุ่งไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมาย
ค่ะ อืม
แล้วประเด็นที่สามประเด็นสุดท้ายเลยคือพี่ตูนบอดี้สแลมเป็นคนสุพรรณ
อ่า
แล้วบางทีเราจะนึกถึงจะออกไปแตะขอบฟ้าของเพลงพี่ตูนอะไรเงี้ยเรือเล็กคนออกจากฝั่งอะไรเงี้ยมันก็เป็นเออความหมายที่มันลงล็อกพอดี
ค่ะ อืม อ
มันก็เลยเป็นที่มาขืองฟาร์มแตะขอบฟ้าณประมาณทักปีห้าเก้าถึงปัจจุบันนะครับ
ม อืม มันมาจากสามส่วนเนอะคือจากที่ตัวเราเองที่ใส่รองเท้าคู่นี้ออกไปทำไร่ทำนาซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของฟาร์มนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นความหมายดี แล้วก็หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงว่ามีความหมายนี้บ้าง
อ่าอ่าใช่
ค่ะ ทีนี้อย่างจุดเริ่มต้นแรกที่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้เป็นคน หมายถึงว่าเป็นคนเรียนเกษตรแต่ทำไมตอนนั้นถึงรู้สึกว่าไม่ได้อยากทำเกษตรขนาดนั้นนะคะ
<laughs> อือฮึ คือคือด้วยเอาง่ายๆเลย
ค่ะ
เด็กเกษตรส่วนใหญ่ไม่ได้คิดอยากจะทำการเกษตร
อ่า
คืออย่างนั้นก็คือไปเป็นนักวิชาการนักส่งเสริมหรือว่าเป็นเซลล์ขายสินค้าหรือว่าอะไรเงี้ยคือ
ค่ะ อืม
อ่าอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่ถามว่าคือตัวเราเองอะเราก็คลุกคลีกับเกษตรตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
แล้วเราโดนผู้ใหญ่หรือว่าอ่าพ่อแม่เนี่ย
ค่ะ
บอกว่าจบไปแล้วโตไปให้เป็นเจ้าคนนายคนอย่ากลับมาทำการเกษตรเพราะว่าทำการเกษตรอ่ะเขามองว่ายิ่งทำยิ่งจน
อืม อืม
เพราะว่าที่ก็โดนยึดอะไรหลายๆอย่างแต่คือเราเรามองว่าเออถ้าสมมติว่าเรากลับมาเราก็ต้องต้องเปลี่ยนแปลงแบบนั้นให้ได้แล้วอาจจะ
ค่ะ
อ่ายุคสมัยก่อนการขายหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะยากเราต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางเนี่ยแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำได้การขายออนไลน์หรือว่าอะไรเงี้ยเราขายเองได้ทั้งหมดแล้วก็ทำให้การเกษตรเราสามารถพัฒนาขึ้นได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมค่ะจากคำว่ายิ่งขายยิ่งจนนะตอนนั้นตอนนี้เรามีลายผลิตภัณฑ์เยอะมากแล้วในฟาร์มของเรา
ครับ
มีอะไรยังไงบ้างคะอยากให้พี่วิยะแนะนำให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็อ่าอย่างอย่างตัวแรกที่เราทิ้งไม่ได้เลยคือมะเขือเทศเชอรี่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยก็คือ
ค่ะ อืม
หวานกรอบแล้วก็อ่าเสมือนคุณเด็ดจากต้นนะครับก็คือ
ค่ะ
คือเราไม่เก็บสต็อกสินค้าในตู้เย็นตู้แช่อะไรเงี้ยก็คือถ้าลูกค้าสั่งออเดอร์มาปุ๊บเราก็จะเก็บจากที่ต้นให้เลยอะไรเงี้ยครับก็คือ
อืม ว้าว ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าส่วนใหญ่จะต้อง pre-order ก่อนเพราะว่าสินค้าเรามีจำนวนจำกัดเนี่ยเพราะว่าสินค้าเราไม่ได้ทำเยอะมากเราเน้น demand supply ด้วยอะไรเงี้ยก็ดูกำลังการผลิตกำลังการขาย ต่อให้ถ้ากำลังการขายเราเยอะแล้วคนซื้อน้อยเงี้ยเราก็ของก็จะล้นตลาดมันก็จะเป็นปัญหาสำหรับเราแต่ถ้า
อืม
อ่าคนซื้อเยอะ ของของเรามีน้อยเงี้ยยังไงของเขาเราก็ขายได้หมดอะไรเงี้ยครับมันก็
อือหือ
จะเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะขายได้ง่ายอย่างเงี้ยครับ
ค่ะต่อมาแล้วคะมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็อ่าตัวแรกคือมะเขือเทศตัวที่สองก็จะเป็นเมลอนคืออย่างตัวเมลอนน่ะถามว่าเราก็ไม่ได้จริงจังร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีอ่าสักสามเดือนครั้งหรือว่าสี่เดือนครั้งตามตามรอบอะไรเงี้ยแต่คือปริมาณก็ไม่ได้เยอะมากครับตัวเมลอนแล้วก็มี
ครับ อือหือ
อ่าองุ่น
ค่ะ
มีสับปะรดแล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังทำพุทราเพิ่มขึ้นเพราะว่าอ่าพุทราดูแลดูแล้วว่าอ่าน่าจะอ่ากินได้ง่ายด้วยแล้วก็คือ
อือหือ
อ่าการทำเนี่ยผมว่าง่ายกว่า อ่าองุ่นด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งคือพุทราเราสามารถทำให้มีทั้งปีได้
อือหือ
ถามว่าองุ่นทำได้ทั้งปีไหมทำได้ทั้งปีแต่เมื่อเจอความชื้นหรือว่าฝนตกเนี่ยอ่าผลเขาจะแตกง่ายอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ผลผลิตเราเสียหายแล้วก็อ่าอย่างอย่างข้างหน้าเราก็
ค่ะ อืม
จะเป็นแคคตัสครับก็อ่าเป็นเป็นไม้ทนร้อนแล้วก็จะมีไม้ใบแล้วก็ตอนนี้อีกอีกอย่างหนึ่งที่เราทำก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยก็คือมีมีการเลี้ยงกระต่ายด้วยแล้วก็คือเป็นกิจกรรมให้กับเด็กๆที่เข้ามาเรียนรู้ที่ฟาร์มได้ได้เรียนรู้กันครับ
ทางนี้นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ อืมค่ะจากวันนั้นที่เรากำลังเหมือนกำลังคิดนะว่าเอ๊ะจะทำการเกษตรดีไหมเพราะใครที่บอกว่าเอออาจจะยิ่งจนอะไรเงี้ยแต่วันนี้กลายเป็นว่าเหมือนมันสร้างรายได้สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวรวมถึงคนในชุมชนได้อย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะตอนนี้เราเลี้ยงดูตัวเองได้ได้ดีเลยไหมคะรายได้ที่ได้มาค่ะพี่
อือฮึครับ ครับ ครับ ก็คืออย่างอย่างของเราเองเนี่ยในในพื้นที่ฝั่งที่ ที่ฟาร์มเนี่ยก็คือมีเต็มที่เลยประมาณสักสองสองส่วนก็คือประมาณสักหนึ่งไร่ก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับก็คืออย่างเดือนหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นก็สามารถอยู่ได้สำหรับครอบครัวเราเพราะว่าอ่าเราไม่ได้ออกไปไหนการกินอยู่อะไรเงี้ยเราก็กินอยู่ที่บ้านนั่นอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายเราค่อนข้างจะน้อยอะไรเงี้ยก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้แล้วอย่างหนึ่งการที่ฟาร์มเราเป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานเนี่ยเวลามีคนมาศึกษาดูงานเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าชาวบ้านหรือว่าพ่อแม่พี่น้องข้างๆเนี่ยมีสินค้าอะไรก็สามารถมาวางขายก็อ่าสามารถเป็นรายได้ให้กับอ่าชุมชนด้วยส่วนหนึ่งครับ
อืมค่ะอย่างที่พี่ปิยะบอกว่ามันน่าสนใจจากจุดเริ่มต้นที่เราอยากทำแปลงเกษตรเล็กๆนะบนพื้นที่สามงานสามไร่นะคะ
อ่าครับ ใช่ครับ
แต่ตอนนี้กลายเป็นแบบแหล่งเรียนรู้เพื่อต่อยอดอาชีพแล้วก็ต่อยอดความรู้ให้กับหลายๆคนตอนนี้ที่นี่ทำเป็นแหล่งเรียนรู้อะไรยังไงบ้างคะพี่
อือฮึ ก็ก็คือหลักๆก็คือเป็นการแหล่งเรียนรู้การอ่า บริหารจัดการพื้นที่เพราะว่าเราของเรามีพื้นที่น้อยแต่สามารถสร้างมูลค่าได้อะไรเงี้ยก็คือเป็นการบริหารจัดการพื้นที่ทำน้อยได้มากครับอ่าแล้วก็อ่าเป็นการเรียนรู้การปลูกพืชในโรงเรือนอะไรเงี้ยแล้วก็เทคนิคการปลูกพืชต่างๆในโรงเรือนว่าสามารถทำยังไงแล้วก็โรงเรือนของเราสามารถที่จะทำให้พืชสามารถทนอยู่กับสภาพอากาศบ้านเราได้โดยที่อ่าไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยมากมายก็สามารถปลูกพืชได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อือฮึส่วนกับของน้องๆเด็กๆหนูๆที่นำกระต่ายเข้ามาด้วยค่ะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างอย่างตัวกระต่ายเองคือคือเบื้องต้นเลยคือเราเราต้องการให้ลูกของของเรามีกิจกรรมในการที่อ่าก่อนไปโรงเรียนนะให้มาให้อาหารกระต่ายเย็นกลับมาแล้วก็อ่าลูกหลานในชุมชนอันนี้สามารถมาเรียนรู้การเลี้ยงกระต่ายได้อะไรเงี้ยแล้วก็เออเป็นจุดที่สนใจอีกส่วนส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยทำให้เด็กๆได้มีกิจกรรมอะไรเงี้ยครับก็
อืม
อ่าเป็นจุดเวิร์กช็อปสำหรับเด็กๆด้วยอะไรเงี้ยเวลาเข้ามาเรียนรู้อะไรเงี้ยครับอย่างจุดเวิร์กช็อปของที่ฟาร์มก็จะมีหลายๆจุดก็อย่างเช่นการอ่า
อืม
ทำอ่า zero waste นะครับก็คือ
ค่ะ
อย่างต้นมะเขือเทศของเราเวลาอ่าเก็บผลผลิตหมดแล้วจะจำเป็นที่จะต้องเอาไปทิ้งอะไรเงี้ยแต่คือ
อืม
เราเอาไปตากแล้วก็มาปั่นแล้วก็มาทำเป็นวัสดุหรือว่ามาทำเป็นกระถางปลูกแคคตัสก็สามารถทำได้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะซึ่งคุณผู้ชมที่ฟังอยู่เนอะถ้าเกิดมีครอบครัวและอยู่ใกล้ๆอำเภอศรีประจันก็สามารถแวะเวียนมาที่นี่ได้นะคะ
ครับ ได้ครับ
ทีนี้หลายคนมองค่ะว่าด้วยด้วยหลายๆอย่างด้วยทั้งเรื่องของพื้นที่ที่มันไม่ได้เหมาะกับการที่จะทำเกษตรแบบแปลงใหญ่หรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โอเคพี่ปิยะอาจจะมีจุดเริ่มต้นที่ดีในเชิงของการมีความรู้ด้านการเกษตรมาก่อนแต่มุกเชื่อว่า
อ่าฮะ ครับ
สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการบุกเบิกตลาดใหม่ที่ยังไม่มีตลาดเรื่องของมะเขือเทศนะคะ
ครับ ครับ
เราผ่านอุปสรรคช่วงนั้นมาได้ยังไงบ้างคะพี่
คืออย่างอย่างอุปสรรคนี่คือตอนแรกเลยคืออย่างตัวผมเองอะผมผมจบเกษตรคือเราเรามองในด้านสายการผลิตอย่างเดียวเลยในตอนแรกที่ปีแรกที่เข้ามาเนี่ยเราไม่ได้คิดถึงการตลาดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้คือเป็นปัญหาของเกษตรกรที่จะเข้ามาทำนะครับเพราะว่า
อืม
อ่าคือณปัจจุบันเนี่ยตลาดต้องนำการผลิตแต่คือตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าเออขอให้ให้ผลิตได้
อืม อืม
สินค้าแค่นี้ไม่น่าจะเกินกำลังเนี่ยพอถึงเวลาจริงอะมะเขือเทศแดงเต็มโรงเรือนเลยแล้วเราจะไปขายที่ไหนแล้วซึ่ง อ่ามะเขือเทศก็คือมะเขือเทศแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่ามะเขือเทศของเราแตกต่างเนี่ย
อืม
ก็ต้องอาศัยแบบ connection ในการอ่าอย่างเมื่อก่อนผมทำงานบริษัทเนี่ยแล้วก็ใส่เพื่อนว่าช่วยหน่อยได้ไหมห้าโลสิบโลอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ในการที่อ่าช่วยกระจายสินค้าอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแปรรูปด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยก็อาศัยเพื่อนในการที่กระจายสินค้าไปตอนนั้นก็คือปีแรกก็คือเราก็ท้อเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ทำผลผลิตได้แต่ขายไม่รู้จะขายให้ใครก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขายสดได้อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องแปรรูปทั้งหมดเลย
อืม
ก็ก็เป็นเป็นปัญหาเหมือนกันที่เราก็ท้อเหมือนกันเราเราก็เลยคิดว่าสรุปว่าเราจะไปยังไงต่อแล้วพอดีบวกกับปีห้าเจ็ดนะครับเริ่มมีโครงการ Young Smart Farmer ของกรมส่งเสริมการเกษตรเข้ามาแล้วเราไม่รู้หรอกโครงการนี้คืออะไรแล้วจะช่วยเราได้ยังไงแต่คือเรามองว่าการที่เราออกไปข้างนอกอ่ะมันจะทำให้เราได้เจอเพื่อนได้เจอตลาดหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเราก็ไปทั้งๆที่เราไม่รู้แต่พอไปเจอแล้วปุ๊บผมไปคุยกับอ่าพี่เจ้าที่ของของเขต
ค่ะ อืม ค่ะ
มาครับ
สองราชบุรีนะครับก็
อืม
คุยกับพี่ผมผลิตมะเขือเทศได้เนี่ยพี่ช่วยผมขายหน่อยได้ไหม
อืม
พี่เขาพูดมาคำหนึ่งว่า ต่อไปมึงจะผลิตไม่ทัน ผมยังไม่เชื่อเลยนะครับ ในในนั้นผมก็คิดในใจว่า ไอ้หาเราก็หาตลาดนู่นนี่นั่น มันยังหาไม่ได้อะเออแล้วคุณเป็นใคร
ค่ะ อืม
มันจะจะมาทำให้เราขายสินค้าได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่พอหลังจากนั้นปุ๊บเราต้องเพิ่มกำลังการผลิตเป็นสองโรงสามโรงเรือนเนี่ยเพราะว่าผมว่าการมี connection มีเครือข่ายที่ดีเป็นสิ่งสำคัญมาก
ค่ะ
แล้วอย่างตัวผมเองอ่ะอ่าผมโชคดีที่มีกลุ่มที่ดีมาก
อืม
อย่างตัวผมเองอยู่สุพรรณก็มีกลุ่มอย่าง Smart Farmer ที่เรารวมกลุ่มเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มเกษตรเฟสฟิน
ค่ะ
ซึ่งเกษตรเฟสฟินเนี่ยจะมีทั้งหมดหกฟาร์ม แล้วก็ทำการท่องเที่ยว
อืม
concept เมืองสามสีด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้เรามีพี่น้องคืออย่างตัวกลุ่มของเราเนี่ยเราไม่ได้เอาตัวเงินไปที่ตั้ง
อืม
เราอยู่แบบพี่น้องแบบครอบครัวช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สมมุติว่าเวลาไปออกบูธเราจะไม่ออกบูธในนามของฟาร์มแตะขอบฟ้าหรือว่าฟาร์มไหนๆเราจะออกบูธในนามของเกษตรเฟสฟิน
ค่ะ อื
บางทีคนว่างไปแค่สองฟาร์ม
ม
แต่สินค้าหกฟาร์มก็จะไปด้วยกัน
อ
ไปช่วยกันขายนั่นอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
ืม
connection ของเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ภาคตะวันตก ก็คือมีมีแปดจังหวัดตั้งแต่สุพรรณยันประจวบก็เป็นเครือข่ายที่เราอยู่กันแบบพี่น้อง
อืม
โดยที่เรามีสโลแกนที่ว่าให้อย่างเต็มใจและรับอย่างพอดี แค่นี้เราก็มีความสุขอะไรเงี้ยครับก็มันเป็นสิ่งที่เราทำให้เราเดินมาได้ถึงณปัจจุบันเนี่ยครับ
อา อ๋อค่ะถือว่าดีมากๆแล้วก็เหมือนเรามีเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทางที่แบบว่าคอยเดินไปข้างหน้ากับเราเนาะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะทีนี้ในเรื่องของเอ่อทราบว่าที่นี่เองอาจจะมีการได้เหมือนน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้อะค่ะเราได้น้อมนำเรื่องหลักการอะไรไงบ้างคะพี่
ครับ ก็คืออย่างตัวศาสตร์พระราชาก็คือเราเราทำแต่เพียงพอเพียงครับก็
อือฮึ
ถามว่าอย่างตัวพื้นที่ของเรามีเท่านี้
อืม
เราก็ทำบริหารจัดการพื้นที่ของเราเท่าที่เรามีแล้วอย่างหนึ่งอย่างหน้าฟาร์มของเราเนี่ยเราไม่มีการจ้างแรงงาน
อืม
เราก็ทำเป็นเหมือนธุรกิจครอบครัวทำที่เท่าที่เราไหว
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเรามีตลาดที่ใหญ่มากเงี้ยเราก็ไปขยายในนามของเครือข่าย
อืม
ให้เราแบบเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยก็เราคิดว่าอ่าแค่เนี้ยเราก็สามารถอยู่ได้
อืม
อ่าแล้วอย่างหนึ่งคืออย่างตัวแบบว่าเรามีตลาดเยอะ
ค่ะ
เราก็ไม่ไปเอาสินค้าของที่อื่นที่ไม่ใช่ของฟาร์มเราอะไรเอาไปขายซึ่งเรามองว่าอันนั้นเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็
อืม อือฮึ
ทำแต่เพียงพอดีเท่าที่เราทำได้แล้วเราก็อ่าใช้มาตรฐานที่ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืมก็ถือว่าพอเพียงประมาณเท่ากับที่เราได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กับอีกจุดเด่นหนึ่งค่ะในเรื่องของการพึ่งตัวเองไหมนะคะในเชิงที่ว่าเอ่อเราเองไม่ได้พึ่งพาการใช้ปุ๋ยพืชของพืชผักของเราใช้เป็นสารหมายถึงว่าเป็นอินทรีย์ทั้งหมดถูกต้องไหมคะพี่
อือฮึ ครับ คือคือถามว่าของเราเป็นอินทรีย์ไหมของเราใช้มาตรฐาน
ค่ะ
จี เอ พี ดีกว่า
อืมค่ะ
มาตรฐาน จี เอ พี คือมาตรฐานเกษตรดีที่ปลอดภัย ซึ่งสามารถใช้ใช้อ่า อ่าปุ๋ยเคมีได้แล้วก็สารเคมีได้แต่เว้นระยะเก็บเกี่ยวให้มันเหมาะสมก็คือของเราอ่ะเวลาถ้าเอาไปตรวจแล้วจะไม่พบสารเคมีตกค้างแน่นอน
ค่ะ อืม
แล้วก็คือผู้บริโภคสามารถปลอดภัยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าสินค้าออกจากฟาร์มแตะขอบฟ้าคุณ ต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า คุณปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเรามองว่าผู้บริโภคคือครอบครัว
อืม
ใช่ครับก็คือถ้าสมมุติว่าเรา ทำสินค้าของเราออกไปสู่ผู้บริโภคแล้วว่าผู้บริโภคเกิดเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ไม่ไม่สบายใจแล้วอย่างหนึ่งคือเราเรามีการตรวจเช็คด้วยว่าสินค้าล็อตของวันเนี้ย
อืม ค่ะ
อ่าเราไปส่งให้ใครบ้างอะไรก็คือเราก็จะจดไว้ด้วยว่าคือืเราเป็นการตรวจ
อ ม
ย้อนกลับด้วยว่าถ้าสมมติว่ามีปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะได้รับผิดชอบในสิ่งที่เรากระทำได้เงี้ยครับ
อืมถือว่าเป็น smart farmer ที่แท้จริงนะคะตามตามที่พี่ปิยะได้บอกมาเนาะทีนี้เรื่องของการเกษตรบางคนอาจจะกลัวเรื่องของพ่อค้าคนกลางปัญหาเหล่านี้ค่ะเกิดขึ้นที่ฟาร์มของเราไหมคะ
ครับ ครับ อืมครับ คือถามว่าอ่าปัญหาที่ฟาร์มก็ไม่ไม่ไม่มีนะครับถามว่าอย่างตัวของเราเองเราตั้งราคาเองอย่างมะเขือเทศของเราเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยเราทำมะเขือเทศสายพันธุ์
อืม
Kingfisher ของสเปนเป็นหลักแล้วเราก็ขายหน้าฟาร์มกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ อืม
ถามว่าพ่อค้าคนกลางคุณมาแล้วคุณจ่ายร้อยห้าสิบผมก็ไม่ติดนะครับ
อืม
แต่คุณจะมาบอกร้อยหนึ่งผมไม่ขายเพราะว่าเราก็สามารถขายเองได้ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าผลผลิตเราไม่ได้เยอะ
อืม อืม
ใช่แล้วเราอ่าทำเอกลักษณ์ของเราได้รสชาติของเราหวานอะไรเงี้ยครับก็มะเขือเทศของเราเป็นผลไม้จริงๆก็คือเราก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวพ่อค้าคนกลางแต่ถ้าเข้ามาผมก็ยินดีครับ <laughs> เพราะว่าแต่ก็เป็นราคาที่เรารับได้ใช่ครับใช่ครับ
อืม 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 ที่เราโอเคด้วย ค่ะก็คือเหมือนเราควบคุมทั้งผลผลิตของเราได้เองทำให้แบบเรื่องของปัญหาพ่อค้าคนกลางหรือราคาที่มันสูงขึ้นจากหน้าสวนก็อาจจะลดน้อยลงไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะถือว่าดีมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นเหมือนแนวทางให้กับคนรุ่นใหม่ที่ทำอยู่เนาะเพราะว่าหลายคนเองไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงการมีเครือข่ายก็จะช่วยให้เราดีขึ้นหรือการมีความรู้เพิ่มเติมตรงนี้ค่ะอยากให้พี่ปิยะค่ะฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่นิดนึงว่าบางทีเขาอาจจะเหมือน
อ่าฮะ ใช่ครับใช่
เออไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงกับการทำการเกษตรซึ่งจริงๆหลายคนอาจจะเจอปัญหาคล้ายกันที่ว่าเราไม่ได้มีพื้นที่ในการทำการเกษตรมากพอหรือแบบเราจะไม่รู้จะหาข้อมูลตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะเผื่อฝากเขาเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
อือฮึ อ่าฮะครับ อ๋อก็คือคือถ้าสมมุติว่าการทำการเกษตรนะครับก็ถ้าอยากจะทำจริงๆคือขอให้มีใจรัก
อืม
จริงๆเพราะว่าการเกษตรไม่ได้สบายเอาจริงคือไม่ได้สบาย
อืม
คุณเหนื่อยแน่นอน
ค่ะ
คุณร้อนแน่นอน
อืม
อ่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้มีเงินเพียงพอที่คุณจะไปจ้างนู่นนี่นั่นแต่คือถามว่าการจ้างทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็อ่าจะทำให้อ่าคุณภาพหรืออะไรมันแตกต่างจากที่เราควบคุมเองอะไรก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราเราควบคุมอะไรหลายๆอย่างได้แล้วก็อ่าทำเองดูแลเองอะไรเงี้ยมันมันก็จะดีกว่าครับแล้วก็
อืม
ไม่จำเป็นว่าต้องมีพื้นที่เยอะพื้นที่น้อยเราสามารถบริหารจัดการได้ครับว่าอ่าเรามีพื้นที่แค่นี้เราก็ทำแค่นี้แต่ทำยังไงให้พื้นที่ตรงเนี้ยมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้เราก็ต้องเลือกผลผลิตว่าอ่าเราจะปลูกพืชประเภทไหนแล้วก็ดูตลาดด้วยว่าตลาดมันสามารถไปได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งคืออ่าเราต้องดูว่ากลุ่มตลาดของเราคือใคร
อืม อืม
ถ้าตลาดเราอยู่ทางนี้เราก็ไปทางนี้อย่างเงี้ยประมาณนั้นก็คือเราเราต้องดูว่าลูกค้าด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
คือคือต้องเหนื่อยครับก็คือทำการเกษตรไม่มีใครไม่เหนื่อยครับแล้วบอกแล้วบอกว่ารอให้เกษียณแล้วมาทำการเกษตรขนาดผมอายุยังไม่เยอะมากอะไรเงี้ยเราก็ยังรู้สึกว่ามันก็เหนื่อยนะแล้วถ้าเกษียณแล้วทำไม่ไหวแน่นอนถ้าเราไม่มีตังค์ไม่เพียงพออย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืม โอเคค่ะ ซึ่งก็จริงๆ คนที่ที่ฟังอยู่ก็น่าจะได้แรงบันดาลใจ เชื่อมุกเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะอีกอย่างหนึ่งจริงๆ คิดว่าเทรนในเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ ที่แล้วก็เทรนในเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารเนอะเป็นสิ่งที่หลายคนกำลังแบบตื่นรู้แล้วก็ตระหนักมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเออสิ่งนี้พี่พี่ปิยะมองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วเราเองอะค่ะมีการวางแนวทางการพัฒนาฟาร์มแตะขอบฟ้าของเราในอนาคตยังไงบ้าง
ครับ อ่าฮะ อืม ก็คือคืออย่างอย่างเทรนในเรื่องอาหารคือตอนเนี้ยคือคน
อืม
กินอาหารเป็นยา
ค่ะ
ก็คือคือถ้าสมมุติว่าสินค้าเราเราดีมีคุณภาพอะไรเงี้ยผู้บริโภคจะวิ่งเข้ามาหาเราเอง
อืม อืม
คือแล้วอย่างหนึ่งคือเราจะไม่มีการหลอกลวงผู้บริโภคด้วยส่วนหนึ่งอะไรว่าเออของเราเอาของจากที่อื่นมาแล้วมาขายนั่นอะไรเงี้ยเราก็ เออจะทำให้ให้สินค้าเราค่อนข้างที่จะจะมีคุณภาพอะไรเป็นหลักอะไรเงี้ยเพื่อทำให้ผู้บริโภคอะมั่นใจได้แล้วอย่างหนึ่งคือเรามองว่าอย่างการอาชีพการเกษตรเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมผมมองว่าอ่า อยู่ทำทำยังไงก็อยู่ได้
อืม
อย่างยกตัวอย่างโควิดที่ผ่านมา อย่างคนอ่าอย่างคนในเมืองหรือว่าอะไรเงี้ยต้องกระเสือกกระสนหาอาหาร
อืม
ในห้างสรรพสินค้าหรืออะไรอาหารไม่เพียงพอแต่เราอยู่กับบ้านเราสามารถอยู่ได้ แล้วอย่างหนึ่งณปัจจุบันนี้คืออ่าการขนส่งค่อนข้างง่าย
อืม อืม
เราไม่จำเป็นว่าต้องไปขายตามตลาดนู่นนี่นั่นจากฟาร์มเราไปสู่ผู้บริโภคมันก็จะทำให้มันมันง่ายนะครับคือทำให้เราขายสินค้าได้อย่างหนึ่งคือตราบใดที่อ่ามนุษย์เราหรือว่าสิ่งมีชีวิตยังต้องกินต้องใช้นั่นอะไรอยู่ผมว่าสินค้าเกษตรยังไงก็อยู่ได้สบายๆครับ
ค่ะ อืม อืม อือฮึค่ะแล้วเรื่องของแนวทางในการพัฒนาฟาร์มแตะขอบฟ้าที่ที่ทางพี่ปิยะวางไว้เนอะหรือวางเป้าหมายของเราว่าฟาร์มเราจะไปถึงจุดไหนในอาจจะเป็นระยะสองปีนี้ห้าปีนี้หรือสิบปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อือฮึ ก็ก็คืออย่างอย่างตัวแนวทางของฟาร์มเองก็คือเราตั้งใจทำที่เนี่ยเป็นอ่าแหล่งเรียนรู้เชิงเกษตรแบบครบวงจรก็คืออ่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเงี้ยแล้วก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับอ่าบุคคลที่สนใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับอ่าบุคคลที่เขาต้องการทำการเกษตรอะไรเงี้ยแล้วก็คือมีฐานกิจกรรมให้กับเด็กๆอะไรเงี้ยก็คือทำอ่าฟาร์มตรงเนี้ยพื้นที่น้อยๆเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ให้มีกิจกรรมหลากหลายแล้วเด็กๆสามารถได้เรียนรู้ผมคิดว่าไอ้อย่างตัวความรู้เองอะไรเงี้ยเราตายไป
อือฮึ
ความรู้มันก็ตายไปกับเราถ้าเราไม่ไม่เผยแพร่ออกไปอย่างเงี้ยคือ
อืม
คืออย่างน้อยคือเรามีองค์ความรู้เราต้องเผยแพร่ออกไปแล้วเราเผยแพร่ให้คนนี้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็จะไปกระจายทำให้มันเท่าทวีคูณมันสาสามารถทำให้การเกษตรของเราพัฒนาไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม ดีมากๆค่ะ <laughs> อยากให้พี่ปิยะฝากร้านนิดหนึ่งหรือฝากเอ่อตัวฟาร์มของเราอะไรเงี้ยค่ะสำหรับผู้ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นการดูงานหรืออยากจะมาซื้อมะเขือเทศสามารถซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างค่ะ
อือฮึ อือฮึ ก็ก็อย่างอย่างตัวของของที่ฟาร์มเองนะครับก็ ก็อ่าสามารถติดตามได้ทางอ่าเพจฟาร์มมะเขือเทศเชอรี่แตะขอบฟ้าสุพรรณบุรี
อืม อืม ค่ะ
หรือว่าเฟซบุ๊กปิยะกิจประสงค์อะไรเงี้ยก็สามารถติดตามเราได้
อืม
แล้วอย่างหนึ่งคืออย่างมะเขือเทศของเราอ่ะอาจจะมีปริมาณที่ไม่ไม่มากอะไรเงี้ยก็
อืม
อ่าสามารถโทรสั่งจองล่วงหน้าก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าอ่าจะจ้างให้ผลิตหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างได้ได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยเราเราก็พร้อมยินดีในการในสิ่งที่อ่าผู้บริโภคต้องการอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ก็สาสามารถทำได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะเป็นเบอร์หรือเป็น Facebook นะคะถ้าเกิดติดต่อมาที่ฟาร์ม
ก็อ่าถ้า Facebook ก็อ่าปิยะกิจประสงค์ภาษาอังกฤษเลยครับ แล้วก็ถ้าเบอร์ก็
ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า แล้วก็อ่ามีเพจอ่าฟาร์มมะเขือเทศเชอรี่แตะขอบฟ้าอย่างเงี้ยสุพรรณบุรีครับ
อืม
ก็สามารถติดตามได้ว่าบางทีเรามีกิจกรรมหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าเรามีสินค้าเราก็จะอัปโหลดเข้าไปไปในนั้นให้ได้ติดตามกันอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ แล้วก็ทีนี้ในเชิงของว่าตอนนี้หลายคนอาจจะพูดว่าเหมือนเรา recap กันมาสักยี่สิบนาทีแล้วเนาะ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าแล้วจุดดีจุดเด่นของฟาร์มพี่ปิยะในมุมของพี่ปิยะที่เป็นเจ้าของฟาร์มเองค่ะว่าโอเคหลายฟาร์มอาจจะมีทั้งเมลอนอาจจะมีทั้งมะเขือเทศเราคิดว่าจุดดีและจุดแข็งที่ฟาร์มเราแตกต่างคืออะไรคะพี่
อ่าครับ ก็คือคือถ้าถ้าเป็นจุดจุดเด่นของที่ฟาร์มก็คือต้องต้องเรื่องมะเขือเทศเป็นหลักเลย
อืม
เพราะว่ามะเขือเทศของเราอะถ้าสมมุติว่าใครได้ได้เคยทานจะรู้ว่า
ค่ะ
มาจากฟาร์มนี้
อืม
ต่อต่อให้ ใครก็แล้วแต่เอาไปแอบอ้างว่ามาจากฟาร์มแต่ขอบฟ้าแต่ถ้าผู้บริโภคที่เคยกินแล้วเขาจะรู้ว่าไม่ไม่ใช่
อืม
ใช่ก็คือคือเราเรามองว่ามะเขือเทศเราแตกต่างมะเขือเทศเราคือผลไม้เราจะยืนยันว่ามะเขือเทศของเราคือผลไม้
ค่ะ ค่ะ
กินแล้วหวาน
อืม
กินแล้วต้องอร่อยกินแล้วกินต่อเนื่องไม่ต้องเอาไปปรุงอาหารหรือว่าอะไรหลายๆอย่างก็
อือฮึ
ก็คือจุดเด่นของเราก็คือมะเขือเทศและอีกอย่างหนึ่งคือจุดเด่นก็คือ ผมเองตัวผมเอง
อืม
ผมคือผมเป็นเจ้าของฟาร์มแต่ก็คือเราเราค่อนข้างที่จะ ผมอัธยาศัยค่อนข้างดีก็คือคุยคุยได้ง่ายนั่นอะไรได้ง่ายอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมชอบแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างฟาร์มของเราเนี่ยเราจะไม่เรียกเป็นแหล่งแหล่งเรียนรู้เราจะเรียกเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งเราก็อาจจะได้รับความรู้จากผู้ที่เข้ามาด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยก็
ค่ะ อืม อือฮึ อืม อือฮึ
ก็ ประมาณนี้ครับ
ได้ได้ค่ะอย่างอย่างเรื่องของแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะค่ะอันนี้น่าสนใจมากๆหมายถึงว่าคนที่มาดูงานมาแลกเปลี่ยนกับเราอะไรบ้างคะพี่ที่รู้สึกว่าเราเอามาสามารถ
อ่าฮะ ครับ ใช่ครับ
adapt หรือมาประยุกต์ใช้กับฟาร์มของเราได้
ก็ก็คือเอาเอาเบื้องต้นเลยคือเราปลูกมะเขือเทศ
อืม โอเค
บางทีเราปลูกนะจุดจุดเนี้ย
อืม
กลับไปเปรียบเทียบกับภาคเหนือสมมติเปรียบเทียบกับภาคเหนือ
ค่ะ
บางทีอ่ะโรคแมลงก็แตกต่างกันณช่วงนี้เราเป็นโรคแบบนี้ของเขาไม่เป็นเขาใช้มีวิธีจัดการยังไงอากาศแบบไหนที่มันมีโรคแมลงสะสมหรือว่าอะไรอากาศไหนอ่ารสชาติดีเงี้ยเราก็จะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แบบนั้นมากกว่าเพราะว่าบางทีเราทำมะเขือเทศต่อให้เราทำมานานแต่เราก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด
อืม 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 อืม
เราต้องเรียนรู้เรื่อยๆ การเกษตรต้องเรียนรู้เรื่อยๆ ถ้าสมมติว่าคุณปิดกั้นว่ากูเก่งที่สุด
อืม
มันจะไปต่อไม่ได้ ก็คือใครมีเอาความรู้หรือว่า
อืม
ต่อนอกจากมะเขือเทศเองอะเป็นพืชอื่นๆเนี่ยมันก็สามารถเรียนรู้ได้บางทีเขาใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนมาใส่แล้วทำให้มะพร้าวโตดีนะเราลองเอาปุ๋ยมูลไส้เดือนมาใส่กับมะเขือเทศมันจะทำให้มันดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็เป็นการทดลองด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอืมอย่างที่หลายคนบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะบางทีประเทศไทยก็คือเป็นเหมือนเมืองเกษตรเนาะ
อืมครับ
ที่สำคัญคือเราจะมีเกษตรกรเยอะแยะไปทำไมถ้าเกิดเราไม่ได้มีเครือข่ายที่จะมาช่วยกันทำงานหรืออะไรเงี้ยค่ะอย่างที่พี่ปิยะบอกน่าสนใจมากๆในเชิงที่แบบว่าการเกษตรเราจะหยุดนิ่งไม่ได้ขนาดสายพันธุ์ของพืชผักผลไม้ยังมีการต่อยอดไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
เราเลยต้องเรียนรู้เพื่อเสิร์ฟให้ตรงกับความต้องการของตลาดด้วยอะไรเงี้ยค่ะจริงๆน่าสนใจมากแล้วก็สุดท้ายค่ะสำหรับคนที่ดูอยู่จริงๆมุกด้วยเนาะอาจเราอาจจะเริ่มต้นอยากทำการเกษตร
ใช่ครับ อ่าฮะครับ
อยากให้พี่ปิยะย้ำนิดนึงว่าจริงๆอยากให้มันมีเอ่อคนที่ถ้าเกิดมีใจอยากให้เริ่มลองทำยังไงเป็น step ขั้นตอน
อืม
ง่ายๆปฏิบัติตามได้ค่ะ
ก็ step แรกเลยต้อง
อืม
อยากจะทำจริงๆไม่ใช่แบบว่าอ่าอยากจะทำโดยที่เห็นคนอื่นทำแล้วประสบความสำเร็จ
ค่ะ
บางทีก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จนะ
อืมมันผ่านช่วงเวลา
เขาล้มไม่รู้จะอ่ามันผ่านช่วงเวลาที่อาจจะมีดีหรือไม่ดี
ค่ะ
อ่าแต่คือ กว่าเราจะประสบความสำเร็จอะอย่างที่บอกคือผมผมจะเน้นเรื่องเครือข่าย
อืม
เรื่องเครือข่ายที่ดีอะไรก็จะเป็นหลักก็คืออย่างน้อยๆคือเราอย่าทำคนเดียว
อืม
ต้องมีเพื่อนพี่น้องแล้วก็พร้อม support เราได้ในเรื่องต่างๆทั้ง อ่าเรื่องความคิดเนี่ยเป็นหลักเลยและอีกอย่างหนึ่งคือก่อนจะทำการเกษตรต้องต้องปรับกระบวนการคิดทั้งใหม่ทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าบางทีเราคิดว่าเออเราทำคนเดียวได้ไม่ต้องพึ่งพาใครเราจะไปราคาสูงเกินใครเงี้ยมันต้องต้องต้องเปลี่ยนการคิดอะไรเงี้ยหลายๆอย่างก็อ่าอย่างน้อยคือต้องมีใจรัก
อืม
แล้วก็ทนร้อนได้
อืม
คือคือการเกษตรเหนื่อยแน่นอนครับก็คือคือทำได้แต่คือทำแล้วมีความสุขอยู่กับสีเขียวสีอะไรหลายๆอย่างเงี้ยครับมันทำให้เรารู้สึกดีครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะก็มุกเชื่อว่าเรื่องราวของพี่ปิยะที่เราได้พูดคุยกันวันนี้ค่ะน่าจะสร้างแรงบันดาลใจที่ดีแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นให้กับทุกคนได้ทำตามเนาะสิ่งแรกสำคัญคือเริ่มต้นจากการที่เรามีใจอยากจะทำก่อนนั้นที่พี่ปิยะว่าค่ะส่วนอุปสรรคต่างๆดูเหมือนที่จะใหญ่ที่สุดในเรื่องของพื้นที่เนาะแต่พี่ปิยะก็ก้าวข้ามมาแล้วก็พัฒนาฟาร์มออกมาสมบูรณ์แบบแบบนี้เรื่องหนึ่งสำคัญคือเรื่องของการพึ่งพาตัวเองแล้วก็ตามหลักเศรษฐเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ
ครับ
แล้วก็มุกเชื่อว่านี่จะเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับทุกคนไปพัฒนาชีวิตตัวเองด้วยค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปิยะมากๆนะคะ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
และก็รายการของเราค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรื่องราวตอนหน้าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ